อันนี้ยังมีสีแต้มเนี่ยอยู่แต่คันนั้นบ่ทันมีหยัง
เขาเรียกว่างานดิฟงานดิฟ
ออกจากเตาออกจากเตา
งานดิฟครับงานดิฟ
หอมคือบักทีบเลย หอมตัวใหม่
นี่ก็เปิดดอกนี่ครับกินดอก
กินดอกนี่คือกินอย่างกินใหม่
มันของใหม่จาก
กาวกาวกาว
อย่าว่า
อ๋อ
<laughs> กินดอกกินดอก
นึกว่าเปิดคือน้องกินดอกนี่คือกินใหม่วะครับนี่
กินใหม่มันบ่มีควันมันก็บ่เป็นหยัง
เออพ่อสวย เดี๋ยวรถเอาตัวมีกระจกนะ
เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันแล้วกันครับสำหรับรถตู้ลำโพงคันใหม่ครับผม sub bass จากค่ายชอช้างครับเสียงกลางจากเมเจอร์ครับ
ครับเป็นครั้งแรกครับ เปิดการ
อันนี้ใส่ดอกจากด้านหน้าเนาะอาจารย์มอสเนาะ
ใช่ครับถอดด้านหน้าได้เลย service ด้านหน้าได้เลย
แก้ว
แต่ว่าผมว่า ไม่ได้แก่หรอกครับปีนี้
อาจารย์มอสมือเบาอยู่แล้ว ซอฟ
<laughs> มือเบามือเบาจนเขาบอกว่าก็เปิดคอยแท้เหรอ
เฮ้ยถนอมเลยถนอมของ ธรรมดาครับงานมันหลายครับ
เป็นครั้งแรกของแบรนด์ ช้างออดิโอครับที่จะ ประจำการหมอลำ วงเป็น เวทีใหญ่ ส่วนมากคือตู้ก็จะอยู่รถแห่กับคอนเสิร์ต
ใช่
นะครับเป็นครั้งแรกของแบรนด์ช้างออดิโอเหมือนกัน
ที่มาลุยกับหมอลำ
นะครับ ก็ให้พี่น้อง ฟังรอฟังว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
ติดตามแล้วกันครับผมนะ
แต่เมเจอร์พี่น้องก็คงทราบอยู่แล้วแหละ
คุ้นหูกันอยู่แล้วนะไม่เจอ มาดูกันจับคู่กันกับปีนี้ครับผมนะ ระหว่าง ช้าง ออดิโอกับ
ผมมี
อเมเจอร์ครับ
เอา
บ่มีระดับน้ำบ่ <laughs> เหมือนคันเก่าเลย
เอาใส่ นักไปทั้งใส่ เอาใส่ขึ้น
เนี่ยแหละ แจ้งหน่อย หันไปหารถตู้ลำโพงนี่แหม
เดี๋ยวจัก3-4หลอดมีจักหลอดแบ่งเอามาใส่หลอด จัก80หลอด
ยกตัวแล้วครับ ปรับระดับก่อน
ช่วงนี้วันนี้
แยก เห็นว่าประกันได้เอาว่าต่างต่างต่างคนครับเลย
เออ
อีก
ใส่อีกใส่อีก
อีก
ปกติเราจะมีระดับน้ำนะครับแต่ว่าระดับน้ำเรายังไม่ได้ใส่
อีก
ไปแก้วอยู่ขั้นเก่า เออ พอ เอาพอบอก
ไปหนึ่ง
เลี้ยงผู้เดียว เลี้ยงผู้เดียว
ไปหนึ่ง
เอาโทรศัพท์วัด
อีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
เอาไปแตะเออ
อุ้ยปีแล้วปีแล้วได้แล้ว
เออ
เรียบร้อยเลยก็คือฝีมือเหรอวะ ฝีมืออีหลี <laughs> โอเค
ฝีมือนะอาจารย์มัน ยืนเร่งอยู่เป๊ะเป๊ะมันบอก ต้องไหนเนี่ยมัน เสียบมาเหรอ
เออทุกอย่างอัตโนมือไปก่อน
ช่วงนี้ช่วยๆกัน
มือปิดไปก่อน
ยังไม่สมบูรณ์แบบครับ
ด้านแรกเปิด เสียงลมเสียไฟของก่อน แอนสติมาจุดไฟ ว่าเสียบแล่นยังไงแล้วสัญญาณมาแล้ว
เปิดฝาบนแล้วครับ คันนี้จะเป็นเปิดแบบฝาเต็มครับ ไม่ได้แบ่งครึ่งครับ
แก้ผ้าก่อนปะ เออคือเลยแก้ผ้าก่อนปะ
บอฝนมันยังตกอยู่
คือเลย
แมน ว่ายังต่อระบบเขาเดียว คือที่เราแก๊สต้องเป็นแก๊สเรื่องของ แก๊สไม่ยาก
หมวกไฟไปเห็นเพื่อนเนี่ยเลยเหรออาจารย์แบ่งใส่หมวกไฟใส่
มันมาเด้อ
ต้องห้องมันแล้วคิวงานหมดแล้ว
แล้ว โอ้ มาเด้อเฮ็ดเด้อลองเด้อในบ้านบ่ต้องนอน คนบ่แรง แจ้งเลย ใช้ลำโพงต่อหรอบ่ ก็ ขอโทษ เก็บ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 
เอาปรับปรุงซะให้เพื่อ ได้เห็นกันครับ
เออสี่แหม
จัดให้ครับจัดให้
ไปนะครับ
กระจังสันนะครับ เอาครับผมมาเลิกครับ
แล้วเราค่อยเจิม
ต่อครับ
โอ้แม้แต่สายเข้าลำโพงยัง จำไม่
ยังเลยครับ
เสร็จเลยนั่นน่ะนะ
รีบจริงๆครับ ยอมรับว่ารีบเมื่อคืนต่อถึงโมงเนี่ยยังไม่เสร็จเลย
ไม่นั่งต่อเลยบ่
ของไม่พอ
อาจารย์อาร์มไปนั่งเฝ้าเลยบ่
ไปต่อนี่แหละครับ ไปทำ
โอ้ย
ของบ่พอครับ <laughs> กำลังสั่งมันไป
ดูครับดูครับ
แม่นครับ
ยังไม่สมบูรณ์แบบดีนะครับผมนะ
เร็วๆไปงาน โอ้เนี่ย เดี๋ยวครับ เดี๋ยว จากคุณจ่าหรือจากคุณจ่า ไม่มาที่
ต่อยังไม่ทันครบเลยนะครับผม เออ
ทอดไฟ
ยาวครับ ตามบ้านไป อีกครับ เออไป ต้องใส่ตีนก่อนวะเดี๋ยว ใส่ตีนก่อน แมน
เตือนแล้วเอาขา
ต้องใส่ตีนก่อน
ซอยมอนะ ซอยมอนะ เดี๋ยวฝั่งนี้มันติดอันนี้เดี๋ยวให้น้องเขายก
นี่ครับ
ซอย
ใบสอสร้างครับ บันไดบันไดบันได นี่ครับ เรียบร้อยครับกลางครับ กลางแรม12ใบครับ เบส24ดอกครับ ปีนี้ใช้ ซับเบสของชอช้างครับเสียงกลางเมเจอร์ครับ เป็นการจับคู่กันครั้งแรกครับผม สวยงามครับ